น้องไอรินมาทำใบไม้ค่ะเอานิ้วที่หนูเลือกเลยหนูจะเอาสีไหน ใส่เลยเลือกเลยหนูจะใส่ตรงไหน น้องเมฆ มาเอาป้ายครับ อันนี้ป้าย
ก็ใส่ อันนี้อยู่
ยกสองนิ้วหน่อย3 4
ผู้ปกครองเข้าไหมผู้ปกครองน่ะ
เอาเหรอ
สวัสดีค่ะ
ตอนแรกหนูเกือบ
ไปเจอกันไปลุยไปเจออะไรบ้างไม่รู้ยังไม่บอกครับผม มาแล้วเข้าแถวได้เลยครับ
อยู่แถวนี้นะคะพี่อัง พวกแต่กันอยู่แถวนี้
ไม่กลับเหรอ
ไม่กลับค่ะพี่ด้า
แถวละกี่คนดี เดี๋ยวให้น้องกินไอศครีมให้หมดก่อน มา เรียบร้อยนะ ไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวจะติดคอ ใครที่ถืออะไรในมือไว้หยิบ เก็บใส่กระเป๋าเรียบร้อยนะครับ ใครที่ถืออะไรในมือนะครับผมเก็บใส่กระเป๋าเรียบร้อย ทุกคนมีชื่อแล้ว ทุกคนมีชื่อแล้วอ้าวขออีกแถวหนึ่งมันยาวไปลูกตัดให้เป็นแถวเป็น3แถว4ก็ เดี๋ยวนะ เท่าไหร่31
พี่มานี่
สามแถวนะคะขอแถวค่ะ สามแถวนะครับสองแถวก็ไม่เอานะครับรถทัวร์ก็ไม่เอา สามแถวเอาให้ตรงกันด้วย ขยายแถว สองช่วงแขน แถวกลางต้องยืนกับพี่แถวนี้ยืนกับพี่ ขยายไปลูก ขยายไปขยายแถวไป ดู พรีเซนเตอร์โอเค ยกมือระดับไหล่ให้ดู smart ให้ดูสวยงาม ตรงไหมเอ่ยมีมือสั้นมือยาวก็ไม่เป็นไรมือลง อ้าว เป็นภาระไหมลูกกระเป๋า
ก็คือมันไม่พอไง ก็คือเล่น ถ้าโยนให้ไปแบบเยอะๆ
มันเต็มมากอ่ะนี่มีมักกะโรนีด้วย นี่หนูชอบ
ผู้ปกครองฝากมานะครับส่งมาเป็นกำลังใจให้นะครับ ขออยู่ข้างล่างดีกว่า อย่างนี้
เราไม่เก็บอะไรออกไปแล้วเราก็จะไม่ทิ้งอะไรไว้
คนทานข้าวแต่ไม่มีผักมองดูหญ้า <laughs> ดูผักดูอันนี้ข้างๆ
มันจิบน้ำนะคะ
เดี๋ยวช่วงบ่ายเรามีหมูหันกระเบานะครับ มีออเดิร์ฟใหญ่
ทุกวันสุดเขาใส่ชุดธรรมดาหรือใส่ ทหาร
เวลาเขาเข้าป่าเขาใส่ชุดนี้เลยค่ะเคยชุดทำงานเวลาหนูไปโรงเรียนอ่ะ
เจ้าค่ะ
เวลาหนูไปโรงเรียนหนูใส่ชุดอะไร ใช่ค่ะเหมือนกันอันนี้เวลาทำงาน
จะจำชื่อ
อร่อยไหมคะกินข้าวที่ป่านะอร่อยไหมลูกรอบหน้ามาอีกไหมคะ มานะ รอบหน้ามาอีก กิจกรรมเยอะมากเลย
มาม่าค่ะใส่
เขียนชื่อเสร็จยัง โอเคนะครับ กิจกรรมที่สองที่จะพาไป ยังไม่เสร็จนะโอเคเขียนก่อน กิจกรรมที่หนึ่งทำเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวจะพาไปตามกิจกรรมที่สอง
จำลูกตัวเองได้ เป็นไงพี่เหมย เย็นดีไหมลูกข้างบนน่ะ
ร้อนอยู่
ร้อนอยู่โอเคอยู่ใช่ไหม เอ้าคนนี้ไงลูกพ่อ
อิ่ม
สู้ๆ <laughs> อิ่มอะไร
อิ่ม
อิ่มอะไรคะ
กินมาม่า
กินมาม่าเหรอ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะถามว่าใครจะมาอีกรอบหน้า
มาอีเล็กกินสี่แก้วนน เมื่อกี้นะ ดูสองพี่น้องนี้
อืม
วาดรูปสวยเด้อไอดินก็วาดรูปสวย พากันวาดรูปสวยนี่นะ
อืม
มีจินตนาการ
ไหนของนี้อันไหนลูกชี้สิโอ้โห หันหน้ามาถ่ายรูปไปหน่อย หนึ่งสอง
มีฝีมือไอรินก็มีฝีมือศิลปะของเรา
มาดูหมามาดูข้างหลัง มามาดูข้างหลัง รอบหน้ามาอีกไหมคะรอบหน้าน่ะ
มา
อยู่แล้ว
มาเหรอ
ฮะ
มาอยู่แล้วเขาบอก
เขาให้เอาใบไม้มาใส่ไม่ใช่เหรอทำไมเป็นแบบนี้ มา ขนหนูไหน ขนหนูอยู่นี่มาดูข้างหลัง
ไหนลูก มันมีถุงผ้าข้างหลังด้วย
ครูให้ทา ครูให้ทาสีดอกไม้
ใช่มันมีถุงผ้าข้างหลังด้วยตั้มได้ถุงผ้าแล้วก็ได้นั้น
เขาระบายสีกันอะ ระวังรถแดงนะคะ
เข้าไปเร็ว มีผลงานเป้ยด้วยนะอันนั้นของเป้ยไม่ใช่เหรอ
ฉันจะได้บีบสิว
เป้ยเข้าไปข้างน้องเข้าไปข้างน้องเร็วๆจะส่งรูปให้แม่อัง
ครับขอแนะนำนะครับไปเติมอุปกรณ์ให้เป็นนะครับเพื่อ
เธอดูนี่ เจสัน
อ่ะ
ได้ประโยชน์
ได้อีก
หนึ่งสองสาม
ได้
ไหนชูผลงานน้องมาชูผลงานน้อง
โอเค
หนึ่งสองสาม
เอาไปให้พี่เขา
ไหนล่ะเที่ยงชันเที่ยงชัน
พี่เขาไหน พี่เขาบอกให้อันนี้
เที่ยงชันไปกับแช่อิ่มหน่อย
ไปแล้วแค่อิ่มไปแล้ว
แช่อิ่มไปแล้ว
ไม่รู้จะระบายสีอะไร สวยเลยแต่ตรงนี้สวย
ใช่
เออไม่เป็นไร
อ่ะ
น่ารัก
ของตัวเองเราต้องภูมิใจในผลงานเอาถ่ายรูปหน่อยเด็กๆมา
น่ารัก ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเด็กๆถ่ายรูป
เด็กๆถ่ายรูปกันเร็ว
ไปเล่นกับพี่หมวยต่อ
เดินป้าย
สองก้อนเหรอ
จ้ะสองก้อน
ตักได้เลยค่ะตักใส่ถุง
เปยเปย โอเค
ตักใส่ถุงได้เลย แล้วก็นั่งที่เดิมนะคะ
กี่ช้อนนะกี่ช้อนเนี่ย
เอาอีกแล้ว
สองก้อนนะคะหินก้อนใหญ่สองก้อน
สองก้อน
มันมีกลิ่นใช่ไหม
หอมเหรอ หอมแบบ หอมนานเลย
หอมจริง
สองก้อนครับ
มา
อ่า
ถูกไหมคะ แต่หินตัวนี้มันสามารถเก็บความหอมไว้ได้นะคะ อาจจะไม่นานมาก แต่ว่าเราห้อยไว้ในรถมันก็มีกลิ่นหอมนะคะ แต่มันจะมีกลิ่นหอมนานกว่าหินทั่วไปไงคะ ลองดูว่าพรุ่งนี้ยังหอมหรือเปล่า